สวัสดีครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องสาระนัวหัวม่วนครับ มื้อนี้ครับ เตรียมหลุมครับ เตรียมหลุมเตรียมปุ๋ยครับ จะปลูกอะโวคาโดครับ แปลงนี้ก็ทั้งหมด สี่สิบต้นครับ <coughs> สี่สิบต้นครับ ปลูกสายพันธุ์ละ หกเจ็ดต้นครับ คืออะโวคาโดนี่ แต่ละพันธุ์ครับสิออกผลบ่บ่บ่เท่ากันครับบ่บ่ตรงกันครับ แต่ละเดือน พันธุ์หนึ่งออกเดือนหนึ่งพันธุ์หนึ่งออกเดือนหนึ่งครับ ก็คือ ประมาณห้าพันนี่ก็คือ เก็บผลได้ทั้งปีครับ ปัก เสาครับ เตรียมหลุมครับ ใส่บักจกล้วนๆครับพี่น้อง เตรียมหลุมปลูกครับ ก็สิตากแดดจักสองสามมื้อครับก็สิ ลงมือปลูกครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้สนใจการปลูกอะโวคาโดครับติดต่อได้เลยครับเด้อทั้งกิ่งพันธุ์ สายพันธุ์แท้ครับ หรือว่าสิเป็นการปลูกครับ ติดต่อมาได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ